ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกของอีกแล้วนะครับน้องๆเราก็รีวิว skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นแบบว่า skin ปืนที่แรงจัดๆแล้วก็โหดจัดๆนะครับน้องๆแล้วก็มีท่าทางตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นท่าทางเกี่ยวกับ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากรู้นะครับคลิปนี้นะครับน้องๆพี่จะไปดูเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับมีแจกของฟรีด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของชุดนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่พาไปรับเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากได้เพชรจากพี่นะครับเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้บัตร Garena นะครับให้พิมพ์คำว่าบัตร Garena มารัวๆได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวพี่แจกบัตร Garena ละกันนะครับวันนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์บัตร Garena รัวๆด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรหรือว่าอยากได้บัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่แจกเลยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่เห็นหลายคนนะครับน้องๆคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าพี่ขอเพชรหน่อยพี่ขอเพชรหน่อยนะครับหรือว่าอยากได้บัตร Garena นะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้นะครับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์บัตร Garena หน่อยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คอมเมนต์บัตร Garena มาได้ทุกคนเลยนะครับเนาะเดี๋ยวตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่แจกเลยละกันนะครับบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น อี พี ที่เจ็ดนั่นเองนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับพี่สัญญากับคนดูนะครับว่าพี่จะแจกจนถึง อี พี หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมาน้องๆงั้นมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับกิจกรรมตัวแรกที่สายฟรีจะได้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไม้เบสบอลตัวนี้นะครับมีคนได้แล้วหรือยังนะครับน้องๆก็คือถ้ามีคนได้แล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอด้วยนะครับว่าได้กันแล้วนะครับน้องๆก็คือเมื่อก่อนนะครับน้องๆไม่ใช่เมื่อก่อนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเขาให้ทำภารกิจนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือว่าสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็คือใครที่พลาดก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับจะไม่มีขายอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็ยังมีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับน้องๆก็คือวันเสาร์ที่จะมาถึงนะครับเนาะก็เตรียมรอได้เลยนะครับน้องๆเขาจะแจก skin Machete นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ชุดนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับก็ กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่จะมาถึงนะครับน้องๆก็เหลือเพียง ห้า วันเท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆของฟรีที่สายฟรีจะได้นะครับก็เป็นทั้ง skin รถ skin ปืนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรอะไรต่างๆ มากมายด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามา login กันได้นะครับเนาะเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามา login ให้ครบ หนึ่ง สัปดาห์หรือว่า เจ็ด วันนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับ skin รถตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin รถบีฟูที่สวยที่สุดที่เคยมีมานั่นเองนะครับน้องๆเราก็ไม่มีขายด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมีเพชรเยอะเท่าไหร่หรือว่ามีเงินเยอะเท่าไหร่นะครับก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับน้องๆเพราะว่า skin รถตัวนี้นะครับต้องได้ทำภารกิจเอานั่นเองนะครับน้องๆเออก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะครับน้องๆที่แบบว่าเอามาแจกฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้สายฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับถ้าสายเติมไม่ทำเอานะครับก็ไม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่จะรีวิว skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับน้องๆก็คือยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับน้องๆก็ยังเหลือ skin ปืนอื่นด้วยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับน้องๆที่หลักๆของเราเลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด ตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็คือสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เป็น skin ปืนตัวแรกนะครับเนาะที่อัปเกรดได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับโคตรแรงโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะแล้วก็เข้ามาเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือสายเติมนะครับจะได้บทเพชรเยอะอีกแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายคนนะครับก็คงเฝ้ารอคอยนะครับเนาะที่เป็นสายเติมนะครับน้องๆก็คงเฝ้ารอคอย skin ปืน เอ็ม แปด ตัวนี้นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็สายฟรีนะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่าหมุนครั้งแรกนะครับอยู่ที่ เก้า เพชรนะครับน้องๆบางคนโชคดีนะครับก็รับตรงที่ เก้า เพชรเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอ pan ไปเลยละกันนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด อัปเกรดได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือ เอ็ก เอ็ม แปด ตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้ตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลเจ็ดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่เอามาให้ดูวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเลเวลที่อัพเต็มแล้วหรือว่าอัพจำแล้วนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นสีขาวตัวนี้นะครับออกน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับเนาะก็คือ skin หรือว่าสถานะของมันนะครับน้องๆก็คืออัตราการลั่นนะครับสองนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าอัตราการยิงสองนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งนะครับแล้วก็ลดแม่นยำไม่ใช่ลดแม่นยำนะครับน้องๆก็คือลด magazine นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็นท่าทางของตัวมันเองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกวันนี้ก็มีนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะมี เอ เค ด้วยแล้วก็มีลูกซองด้วยนะครับน้องๆก็ทุก skin ปืนนะครับจะมีท่าทางพิเศษของมันนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ skin ตัวนี้นะครับก็มีท่าทางพิเศษของมันนั่นเองนะครับแล้วก็มีข่าวหลุดมานะครับน้องๆจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับในสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนหน้านะครับไม่ใช่สัปดาห์หน้านะครับน้องๆก็คือเป็นเดือนหน้าต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับน้องๆกับ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับน้องๆก็คือเข้าเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือยังเป็นทางด้านของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเนาะก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ damage สองนะครับน้องๆแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะเข้ามาหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ลดความเร็วในการ reload นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆ skin ปืนที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็ยังเหลือเป็น skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็น skin ปืนที่ rare นะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ปืนตัวแรกด้วยซ้ำนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาแบบว่าเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็พี่ก็ไม่รู้นะครับน้องๆว่าชื่อปืนเป็นชื่ออะไรนะครับพี่คิดไม่ออกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่รู้นะครับน้องๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ เอ เอ็น นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็น เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาพร้อมชุดเลยนะครับน้องๆสถานะก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับเนาะแล้วก็ยังมีทางด้านตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะลูกซองแปดนัดนั่นเองนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นลายน้ำแบบนี้นะครับมีฟองน้ำออกมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆแล้วก็ skin ต่อมาก็เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ที่แรงกว่านั้นนะครับน้องๆเป็น skin ตู้ อีโวนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นพี่พระเอกของเราเลยนะครับน้องๆก็เป็น เอ็ม หกสิบสี่ จตุรเทพนั่นเองนะครับเนาะก็มาพร้อมสี่ชุดสี่จตุรเทพนะครับแล้วก็มี เอ็ม หกสิบ เข้ามาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆ skin ปืนที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่พี่ไม่ได้รีวิวนะครับแล้วก็ยังมีชุดฟรีหรือว่าของฟรีนะครับก็ยังเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆที่พี่ไม่ได้รีวิวนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทยอยรีวิวไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับน้องๆให้ครบแต่ละอันนะครับว่าสายฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็เข้ามากดติดตามกันด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าช่องพี่นะครับมีแจกให้สายฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับพี่มีโค้ดแจกให้นะครับเนาะแล้วก็มีเพชรแจกให้มีตัวละครแจกให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ของจากพี่นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะได้กันทุกคนแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าพี่แจกทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเนาะเรื่องแจกของนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นแน่นอนนะครับน้องๆถ้าคลิปไหนนะครับมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆบัตร Garena สองใบนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องก็ยังมีตัวละครเอหลอกนะครับน้องๆที่แบบว่าที่พี่จะมาแจกด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆสัปดาห์นะครับน้องๆพี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับก็ฝากด้วยนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกคลิปนี้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้บัตร Garena นะครับให้คอมเมนต์บัตร Garena นะครับคนนึงจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับน้องๆคอมเมนต์มารัวๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่แจกบัตร Garena อีกหนึ่งใบละกันนะครับเนาะก็เป็น อี พี ที่เจ็ดละกันนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ของจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นั่นเองนะครับหรือว่า เอฟ ซี คนใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนเก่านะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับน้องๆว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนเก่านั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเนาะเราก็ติชมกันได้นะครับหรือว่าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนนะครับน้องๆก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำให้นั่นเองนะครับน้องๆอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยากให้พี่แจกของพี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะอยากให้พี่รีวิวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวพี่รีวิวให้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับน้องๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเข้ามาแล้วไม่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็คือถ้าเป็นกำลังใจให้พี่นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ได้แล้วนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็เจอกันตอนเย็นนะครับว่าพี่จะแจกหรือเปล่าบัตร Garena นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย